สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะปุ้ยค่ะ
แพทค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนมาบรรยากาศที่สนุกสนานบรรยากาศของสงกรานต์
สงกรานต์นะคะก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่จะ
นะคะ
happy กันหน่อยๆเนาะเพราะว่าถ้ามันเป็นประเพณีของไทยเราด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็จริงๆแพทกับพี่ปุ้ยมีโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะก็เดี๋ยวให้น้องขึ้น
ค่ะ
tie-in ข้างบนละกันว่าโปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้เราพามาดูรถอะไรคะพี่ปุ้ย
รถที่จะมาดูในวันนี้นะคะ ก็เป็นรถนะคะ แนวแฮชแบ็กนะคะ ห้าประตูทั้งนั้นเลยค่ะ
ครอบครัวมีทั้ง ห้าที่นั่งแล้วก็
ค่ะ
เจ็ด ที่นั่งค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นกลุ่มแบรนด์ของ Honda นะคะก็นี่เลยค่ะคันแรกนะจ๊ะ
ทั้งนั้นเลย ค่ะ คันแรก
คันนี้เป็นเจ็ด
คันแรก
ที่นั่งเนาะ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะเป็น Honda นะคะ ตัว BR-V นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาอยู่ที่
ราคานะคะอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
ค่ะ
เป็นตัวท็อป เอส วี เลยนะคะสีขาว
ค่ะ คันนี้นะคะก็เป็น เจ็ด ที่นั่งนะคะอย่างที่แจ้งไปนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่อยากได้ เจ็ด ที่นั่งแล้วก็ราคาเบาๆนะคะ ก็แนะนำคันนี้เลยนะคะ แล้วก็ผ่อนถูกผ่อนเบานะคะ
เพียง เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ
และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ ไปกันได้เยอะไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ
ค่ะ
เหมาะกับช่วงเทศกาลมากๆค่ะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ
ค่ะ
อยากดูว่าเจ็ดที่นั่งนะคะ บางคนก็บอกว่าเจ็ดที่นั่งเนี่ยนั่งได้หลายคน แล้วมันจะแบบนั่งกันยังไงหมดนะคะ ก็นี่เลยนะคะ
ค่ะ
ด้านหน้านะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ตัวท็อปก็จะมีจอแบบนี้นะคะ
ค่ะ
พวงมาลัยเป็นยังไงคะพี่ปุ้ย
พวงมาลัยนะคะเป็นแบบนะคะ multifunction นะคะ ก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ เปลี่ยนโหมดนะคะ จากตรงพวงมาลัยนั่นเองนะคะ แล้วก็รถคันนี้นะคะเป็นแบบ push start นะคะ เป็นแบบ push start แล้วก็มีกล้องนะคะส่องถอยให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย และที่สำคัญนะคะ
เบาะหนังด้วย
มีในส่วนของแอร์นะคะ แอร์ตรงใต้หลังคาด้วยนะคะ คุณลูกค้า
ไม่ต้องกลัวคนหลังจะร้อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ลำโพงก็มีให้ตั้งหลายดอก
แล้วก็ที่อยากจะให้เอ่ออยากจะเหมือนจุดเด่นของรถคันนี้นะคะ ก็คือเป็นเบาะเจ็ดที่นั่งนั่นเองนะคะ
โอ้โห
แล้วก็สามารถปรับพับได้ด้วยนะคะลองดูเบาะแถวสองแถวสามให้ลูกค้าดูไหมเผื่อลูกค้าที่แบบไปหลายๆคนนะคะ
นี่
จะได้รู้ว่ามันเป็นแบบไหน
แล้วภายในนะ เอี่ยมมาก รถใหม่มาก เหมือนแบบไม่มีใครนั่งเลยอ่ะ ข้างหลังแถวสามนั่งได้จริงนะคะ
ได้ปะ
ลูกค้าเนี่ยลองดูข้างหลังเนี่ยมีพื้นที่นะคะ กว้างด้วยนะคะ
เดี๋ยวลองนั่งเทสให้ดูก็ได้
เนี่ยถ้าสมมุติว่าใครอยากนั่งหลังสบายๆแล้วก็มีพื้นที่ตรงนี้ไว้วางขาก็นั่งข้างหลังก็ได้เนาะแล้วก็เอาอันนี้ยกอันนี้ขึ้นแล้วหาเราจะนั่งพื้นก็ได้นะคะนั่งนั่งกันหลายๆคนถ้าไม่อยากนั่งซ้อนๆกันเนาะ
ค่ะ น้องแพทลองลองลองเอ่อลองเอาเอาลองนั่ง
อ่ะโอเคระวังเท้านะอ่า
จะได้รู้ก่อนว่าแบบมันแคบหรือเปล่า ถามว่าตอนนี้มาดูในส่วนของด้านหลังเลยนะคะ ด้านหลังไม่แคบไม่แคบนะ
ไม่แคบนะ
ไม่แคบ
พี่ปุ้ยนั่งได้มีที่วางเท้านะคะแล้วก็
มีที่วางแก้วด้วยที่สำคัญ
ไม่ได้วาง
มีที่วางแก้วด้วยชอบมากเลย
เวลาพี่ปุ้ยทานทานชาไข่มุกนะคะจะได้มีที่วางแก้ว
ชาไข่นกไม่ทานค่ะอ้วนค่ะ
ช่องว่างนะคะในช่วงระหว่างขานะคะกับเบาะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ลูกค้ากว้างมากเลยนะคะเข่าพี่ปุ้ยเนี่ยไม่ชนไม่ชนเบาะเลย
ค่ะ ค่ะ ไม่ชนเบาะนะ
ถือว่ากว้างขวางมากเลยทีเดียว Honda เขาทำพื้นที่มาใช้สอยได้เยอะมาก
ค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ลูกค้าจะดูแบบงงเฮ้ยชาไข่นกมาจากไหน ชานมไข่มุกไม่ทานนะคะเดี๋ยวกลัวอ้วนนะคะต้องกินชาเขียวอ่ะ
อ่ะ
ตรงนี้ค่ะมันจะมีแก้วเนี่ยค่ะ แก้วที่วาง
ที่วางแก้ว
ตรงนี้ค่ะแบบหยิบได้สบายเลยนะคะ มีที่แบบมีที่วางของเล็กๆน้อยๆมีที่วางแก้วด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนน่ะรถบางคันอย่างเงี้ยแบบที่วางแก้วค่อนข้างจำกัดแต่แย่งกันวางเนาะ
ถูกต้องใช่ บางคนก็ต้องถือ
ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ
พี่ปุ้ยลองฝั่งนี้ก็ได้
ฝั่งไหนคะเอาฝั่งนู้นเนาะอ่ะไป
ฝั่งนี้ ข้างหลังนั่งสบายเลยนะคะ แล้วก็รูปร่างหน้าตาของน้องนะคะ จะดูน่ารักมาก แล้วก็ไม่ยาวเทอะทะจนเกินไปนะคะ นี่ข้างหลังนะคะ ไฟของเขานะคะจะตีเส้นยาวมาเลยนะคะ
ค่ะ
กลางคืนจะสวยมาก นี่มีปุ่มเปิดด้านหลังได้นะคะ เก็บของ
ด้านหลังพับได้อีกไหมอ่ะ
นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าใครครอบครัวไม่เยอะ
ค่ะ
นะคะ จะนั่งแถวกลางและแถวหลังเนี่ย ก็พับเก็บของได้นะคะ ก็ต้องยกตัวนี้ใช่ฮึบ
ดึงตรงนี้ได้อีก นี่ค่ะ
นี่นะคะ ช่วงนี้ก็คือใส่ของได้เยอะเลย
ค่ะอเนกประสงค์เลยทีเดียวนะคะสำหรับนะสำหรับนะคะรถ Honda นะคะ BR-V คันนี้ค่ะ
ใช่ รถสวยมากนะลูกค้าคันนี้เหมาะกับครอบครัวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในยุคนี้เนาะบางคนก็แบบไม่อยากได้รถที่มันใหญ่กว่านี้ เอาแบบพอดีพอดีประหยัดน้ำมันค่ะ
ใช่ค่ะ
เครื่องพันห้าวิ่งสบายๆเนาะ
โอเค ค่ะ ต่อมาขยับขึ้นไปนะคะ เป็นอีกคันหนึ่งนะคะ คันนี้นะคะก็คือเป็น Honda HR-V นะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาให่
ใช
ม่เลยนะคะ ราคานะคะ เดี๋ยวบอกนะคะเดี๋ยวแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ
แจ้งอีกที
คันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า เนาะ เป็นรถ ห้า ที่นั่งนะคะ
ตัวนี้ก็จริงๆมีสองคันนะคะ
ค่ะ
อีกคันนึงเป็นตัวปี สองพันสิบแปดนะคะ
สิบแปด ค่ะ
ราคาก็อยู่ที่ประมาณ หกแสนสี่หมื่นห้าพันบาทนะคะ
สี่หมื่นห้าพันบาทค่ะ
ก็คันนี้เป็นปี สิบห้า ก็ราคาเดี๋ยวรอนิดนึง
ใช่ค่ะ ราคาน่าจะถูกกว่าแน่นอน
ใช่ ราคาถูกกว่าลง
ค่ะ
ลงกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าเป็นเครื่อง พันแปดร้อย นะคะ แล้วก็เป็นที่ได้รับความนิยมในในในหมู่วัยรุ่นนะคะแล้วก็ในวัยทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะกว้างมากแล้ว body เขามันจะใหญ่ขึ้น
ต้องขอบอกนิดนึงค่ะ รุ่นนี้ไปตอนนี้เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะ
ขายดีมากหายาก
แล้วก็ขายดีมากไม่ทันจะล้างๆเลยนะคะ ลูกค้าก็แบบส่งเรียบร้อย ส่งมอบเรียบร้อยเลยนะคะ
เรียบร้อยใช่ชอบมากคันที่แล้วนะ
ใช่ค่ะ
มาแบบยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ก็คือจองกันกลางอากาศไปเลยใช่
เพิ่งมาจอด จริงๆลูกค้าติดตามเพจเรามานานแล้วแหละแล้วอย่างชือบรถที่
อ ม
Regent Home Car นะคะ อันนั้นรู้สึกว่าจะไปส่งที่จังหวัดเอ่อทางใต้นะคะ
พังพังงาไหม
ไม่ไม่ใช่
กระบี่
เอ่อจังหวัดอะไร
สุราษฎร์
สุราษฎร์น่าจะเป็นสุราษฎร์นะคะสุราษฎร์
สุราษฎร์สุราษฎร์ไฟนะคะก็จะเป็นไฟ daylight นะคะ
ค่ะ
ลูกค้ารูปโฉมนะคะของตัว HR-V นะคะเขาจะมีรูปโฉมที่ทันสมัยนะคะ
ค่ะ
body ก็คือจะกว้างใหญ่นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ว่าจะนั่งสบายไหม
ค่ะ ค่ะ โอ้ อันนี้ยังมีซอง อันนี้อยู่เลยค่ะ อันนี้รถเพิ่งมาค่ะ บอกบอกได้เลยค่ะรถเพิ่งมา
อุ้ยเย็นอะ กลิ่นดีนะ ขนาดเป็นรถแบบรถที่เพิ่งเข้ามาเลยอะเจ้าของเดิมเขาดูแลรักษาความสะอาดดีมาก
ค่ะ ข้างในก็เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันเช่นเดิมนะคะ แล้วก็มีกล้องส่องถอยกับคุณลูกค้าเรียบร้อยด้วย
แอร์นะคะก็จะเป็นแอร์แบบดิจิทัลนะคะ
ใช่ค่ะ ดิจิตอล
<laughs> แล้วก็ตัวด้านล่างนะคะมีช่องต่อ
ค่ะ
ยู เอส บี ค่ะ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ แล้วก็
ค่ะ
power outlet นะคะ ที่จะต่อพวกชาร์จแบตได้นะคะลำโพงนะคะ ได้เรียกได้ว่ามีรอบคันเลยทีเดียว อ่ะมาดูแถวหลัง
ส่วนด้านหลังเนาะ ด้านหลังอ่ะมาดูในส่วนของด้านหลังกันเลยดีกว่านะคะ
ตัวนี้เป็นแฮชแบ็กนะคะ นี่ อุ๊ย ชอบอ่ะ ถ้ามันพับได้ อุ้ยมันพับได้เรียบไปเลยพี่ปุ้ยดู
อ่ะสองข้างเลยดีกว่า
มันพับจะพับเรียบไปเลย มันจะไม่เหมือนตัวเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะ
มันจะคล้ายๆแจ๊สใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราเปิดใช่ค่ะ เราเปิดท้ายด้านหลังให้กับทางคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านดูเลยเนาะ
มันจะคล้ายๆ Honda Jazz เนาะที่แบบว่าเอ่อพับเรียบลงไปเลยนะคะ
ทรงมันคล้ายๆใช่ค่ะ แต่ว่าอันนี้มันจะได้ในส่วนของความกว้างกว้างมากกว่า
แล้วก็เครื่องยนต์ใหญ่กว่า
ใช่ค่ะเครื่องยนต์ใหญ่กว่า อันนี้เป็นเครื่องพันแปดเนาะเนี่ยค่ะ ตรงนี้
ปูเบาะปูที่นอนนอนไปได้เลย
มียางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์ถอดล้อนะคะ แม่แรงครบเลยทีเดียวเลยนะคะคันนี้เนาะ
โอ้โห
อันนี้ยังรถยังไม่ได้เก็บงานยังไม่ทำอะไรเลยนะคะน้องแพทเพราะว่ารถยังไม่ได้ล้างเลยนะคะลูกค้า
มีกาบบันไดหลังด้วย สวยมากสวยมากดูสิดูจากมุมนี้คือกว้างมากๆนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ รถเนี้ยเป็นรถที่แบบดีและอย่างหนึ่งนะคะ
โอเค
มันเป็นรถคล้ายๆแบบเป็นคล้ายๆแบบน้องๆ CR-V เลยทีเดียวนะคะ
ใช
ก็คือมันจะเล็กกว่า
่
CR-V นิดนึงนะคะ
ถูกต้องสวยมาก
ใช่ค่ะการดีไซน์แบบนี้ที่เขาตอบโจทย์มานะคะ ก็เพื่อให้วัยรุ่นวัยรุ่นอาจจะมองว่าบางทีเนี่ย CR-V เป็นรถที่แบบอเนกประสงค์ที่มันใหญ่กว้างก็จริงๆ แต่อยากได้แบบรูปรูปทรงคล้ายๆ CR-V แต่ว่าย่อมลงมานิดนึงเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ แต่ว่าอยากได้ ย่อมย่อมย่อมลงมา
เพราะฉะนั้นจะตอบโจทย์มาก
ถือว่าตอบโจทย์ ตอบโจทย์ ตอบโจทย์มาก
ใช่ค่ะ
อ่ะ มาที่คันต่อไปค่ะ คันนี้คนถามเยอะไม่แพ้กันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเป็นรถที่หายากแล้วในช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็หามาได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
รถนี้เป็นรถเอ่อเป็นปี สองพันสิบ นะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นมือเดียว แล้วก็รถบ้านด้วยนะคะ
ค่ะ คันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนสามหมื่น
สามแสนสามหมื่น
สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะเป็นสีออกน้ำตาลเนาะปี
ค่ะ ค่ะ
สองพันสิบ ขับสี่ด้วย
ใช่ค่ะ
ค่ะ คันนี้นะคะเป็นรุ่นยอดนิยมเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าคนถามหาเยอะมากนะคะ ซื้อสดก็ได้นะคะ
ค่ะ
ไม่มีแวตนะสำหรับคันนี้
รุ่นนี้นะ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นแค่ปี สองพันสิบ นะคะ แต่ว่า body ของเขาเนี่ย
โอ้โห
ก็จะแบบกว้างกว่าในส่วนของ Honda HR-V อยู่แล้วนะคะ
ภายในคือกว้างมาก ภายในคือกว้างมากลูกค้า
โหใหม่มากนะคะ ใหม่มากเลยนะคะ อันนี้ก็คือสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็มีจัดเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ
สวยมาก
เบาะเหมือนเบาะใหม่เลยอะน้องแพท
อุ๊ย เจ้าของเดิมดูแลดีมากๆเลยอะ
ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้ล้างเนาะ ถามว่าเบาะพับเบาะพับได้ปะเบาะพับได้นะ
ยังต้องเก็บงาน
พับได้นะ ลองพับซิ พับได้ปะตัวนั้น
อันนี้ก็ได้แต่ว่ามัน
อ่ะตรงจุดดึง
อ๋อโอเค
อ่ะ ได้เหมือนกันหมดนะคะ
นี่โอ้โหแล้วก็มีที่วางของ
ลูกค้าพับได้หมดเลยนะคะ ใช่ค่ะ
ตรงนี้เดี๋ยวแพนลองดู
อ่ะ ลองเปิดด้านหลัง โอ้โห
เป็นโต๊ะทานอาหารได้เลยอะ โอ้ยบังของได้เลย ดีมากเลยอะ
สภาพแบบนี้นะคะ แล้วก็ราคาย่อมเยาขนาดนี้นะคะ ก็คือบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ คุณลูกค้า
ใช่
นะคะ
สวยมาก
โหปี สองพันสิบ ได้ขนาดนี้ก็ดีมากแล้วนะคะ น้องแพทค่ะ
เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้โห สวยมากนะคะ ราคาอีกทีค่ะพี่ปุ้ย
สามแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คุณลูกค้าค่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะ รีบจับจองเลยนะคะ โปรโมชั่นช่วงนี้เด็ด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 มากนะคะอ่ะ
ค่ะ
มาที่ CR-V คันถัดไปค่ะ
อ้าวสำหรับรุ่นใหญ่นะคะของ Honda CR-V เชิญทางนี้เลยจ้า
อันนี้จะเป็น gen ใหม่และ อันนี้เป็นเป็น
ค่ะ
gen ใหม่นะคะ ก็เป็นตัวไม่ได้ change นะคะของปี
ค่ะ
สองพันสิบเจ็ด นะคะ
ค่ะ
ราคานะคะอยู่ที่
เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ใช่ค่ะ คันนี้เป็นรุ่น สองจุดศูนย์ เอส นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นตัวที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไร
ค่ะ
ไม่ได้ change
ไม่ได้เชแล้วนะคะ
นะคะ รูปร่างหน้าตาเขาน้องเขาก็จะดูแบบว่าดูแบบทันสมัยนะคะสวยแล้วเป็นสีดำด้วย
เฉียวเฉียวอย่างพวกเราไงเฉียวอย่างพวกเราวันนี้เราเราใส่เสื้อเฉียวมาก
ถูกต้องนะคะ ตามเข้ากับเทศกาล
ค่ะ <laughs> ค่ะ
คันนี้คือสวยมากนะลูกค้า แล้วก็มีใบ certificate นะคะของขายดีนะคะ
ค่ะ
มอบให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเรามีการตรวจเช็คสภาพแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้านหน้านะคะเขาก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าตาเพชรนะคะ และพร้อมกับไฟ
ค่ะ
daylight นะคะ แบบนี้เลย
ค่ะ
มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ
ค่ะ ยางนะคะยางยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะน้องแพท
รถสวยมากเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะ ถ้าล้างจะขนาดไหนอ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันค่ะ
แม็กขนาดกี่นิ้วคะน้องแพทลองดูให้หน่อย
ล้อเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ขอบประมาณ
ขอบเท่าไหร่นะอ่ะขอบสิบเจ็ดค่ะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะคะขอบสิบเจ็ดนิ้วเนาะ
สิบเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ มาดูด้านใน โอ้โหกว้างขวางเลยทีเดียว
โห
อันนี้ก็ดูดูทันสมัยขึ้น
แต่ด้านในนะคะลูกค้ายังเห็นนะคะก็คือตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังปรับสภาพอยู่นะคะบอกได้เลยนะคะก็รอคาสปานะคะเราเก็บงานนิดนึงนะคะก็ถ้าคาสปาเสร็จแล้วเบาะจะขาวกว่านี้เยอะเลยเนาะ
เพิ่งมา ใช่ค่ะเพราะว่าเรานะคะใส่ใจความสะอาดมากๆนะคะ
นะคะตรงนี้เนาะ ใช่ค่ะ
แล้วก็รถเนี่ยลูกค้าได้ไปจะแบบ happy นะคะกลิ่นเหม็นอับอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเลย
ค่ะ เพราะว่ามี ทางใช่ค่ะ มีทางแฟนเพจค่ะเรียกร้องว่าวันนี้เขาอยากได้แบบรถแบบประเภทแบบแนวแฮชแบ็กห้าที่นั่งนะคะตอนนี้เราก็มาตามคำเรียกร้องของลูกค้าแล้วเนาะนะคะก็ก็
ถูกต้อง พวกนี้จะเป็น
ใช่ค่ะ
รถที่แบบว่าไปกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ
ค่ะ
รถอเนกประสงค์ประโยชน์ใช้สอยค่อนข้างเยอะนะคะ
ค่ะใช่ มีแอร์หลังด้วยนะคันนี้
มีแอร์หลังแล้วก็หูยข้างหลังอ่ะ พื้นที่ในการไอเนี้ยมากขึ้นพี่ปุ้ยดู
ใช้สอย
ใช่ดูดิ นั่งนั่งหลังยังได้อ่ะแพทว่าเหมาะกับบ้านแทนนะอุ้ย
พับอย่างนี้ได้เลยนะ
ว้าว ไม่ต้องไปพับแบบไปคันเมื่อกี้อ่ะ
แพทลองดูสีข้างหนึ่งทำได้ปะ
อุ้ยเหมือน Transformer เลย
เอามัน มันจะติดไอ้นั่น
มันติดไอ้นี่
ติดตรงเข็มขัดเออตรงสาย
อ่าใช่
belt ไงติดตรงสาย
มันแบบว่าดูนะ
belt นิดนึงนะคะตรงนี้ติดสาย belt นิดนึงมันก็จะมันก็จะ
มันติดสาย belt ใช่
ไม่ติดตรงสาย belt ใช่ตรงนี้ปกติมันจะติดตรงสาย belt แล้วมันก็
ไม่งั้นต้อง
ใช่มันก็ไม่ต้องไอ้นั่นมา
เอาออกแล้วก็ดึงใหม่
ใช่ค่ะ
โอเคด้านหลังนะคะ คือกว้างแบบสุดๆนะคะ แล้วก็ตัวพับเบาะนะคะ ก็จะมีมือ
ค่ะ
นะคะ ไม่ไม่ต้องไปพับด้านหน้าเนาะก็คือแค่แค่แบบเหมือน
ใช่ค่ะ ปลายนิ้วสัมผัสก็
ถูกต้อง
พับเบาะได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ประโยชน์ใช้สอยมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับ Honda CR-V นะคะคันนี้ก็จุใจไปเนาะสำหรับแบรนด์
ค่ะ
Honda นะคะ
มีแค่นี้เหรอ?
จริงๆมีอีกแต่ว่า
ค่ะ
รถมันเดี๋ยวไปรีวิวทีละคันดีกว่านะคะเดี๋ยวลูกค้าเบื่อวันนี้ก็เลยแบบเอารถที่เป็นทั้ง
ค่ะ
ห้า ประตู Cross Body นะคะเอส
ค่ะ
ยู วี นะคะเอ่อเป็นแบรนด์ของ Honda นะคะให้ลูกค้าได้ชมเผื่อใครอยากได้รถช่วงนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็ได้รถใช้ทันสงกรานต์ด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าก็เป็นบางแบงค์เนาะเพราะบางแบงค์เขาทำงานอยู่บางแบงค์ก็อาจจะไม่ได้ทำงานแล้ว
ค่ะเดี๋ยวให้น้องแพทบอกโปรโมชันนะคะ ของ เอ่อ ช่วงวันที่ สิบสอง ถึงวัน สิบหก นี้อีกครั้งค่ะ
ได้ค่ะ เอาเริ่มจากโปรโมชั่นของเดือนนี้ก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
โปรโมชั่นเดือนนี้นะคะเราฟรีค่าดำเนินการจัดโอนนะคะ
ค่ะ เอ๊ะ
อ่า
แค่ฟรีอย่างเดียวเหรอ?
มีอีกค่ะยังไม่หมดนะคะและแถมนะคะ
ค่ะ อะต่อเลยค่ะ
ยังมีเงินกลับบ้านด้วยอีก หนึ่งหมื่น บาทค่ะพี่ปุ้ย
โอ้โฮค่ะ
อ่าเท่านั้นยังไม่พอนะคะสำหรับใครนะคะที่มาดูรถนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในช่วงสงกรานต์ก็คือตั้งแต่วันที่ สิบสอง จนถึงวันที่
ค่ะ
สิบหก นะคะ ยังไม่ออกรถช่วงนี้ไม่เป็นไรแต่จองไว้นะคะ จะได้สิทธิ์นะคะ
ค่ะ
เพิ่มประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้อีก สอง ปีค่ะ
เฉพาะแค่วันที่ สิบสองถึงสิบหก นี้เท่านั้นใช่ไหม?
ถูกต้องค่ะลูกค้าแต่ถ้าใครมองว่าโอเคเรามั่นใจในรถของ
ค่ะ
RegentHome Car อยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ได้อยากเอ่อได้ประกันเกียร์เครื่องยนต์นะคะ ก็สามารถแลกเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะคะ
เท่าไรคะ
ห้าพัน บาทเลยค่ะพี่ปุ้ย
ห้าพัน บาท
เท่ากับว่าลูกค้าไม่มีค่าดำเนินการในการออกรถ
ค่ะ
และแถมเงินกลับบ้านให้อีก
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะ
โอ้โฮ
และฟรีประกันเกียร์เครื่องยนต์ให้ สาม เดือนหรือ หนึ่งหมื่น กิโลค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ
ค่ะ
สีตัวรถนะคะ การคาสปารถเก็บงานรถ
โอ้โฮ
แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเราก็ทำให้ด้วยค่ะ
ค่ะเยี่ยมมากเลยค่ะ กดไลก์ให้เลย
ถูกต้องนะคะก็อยากจะเชิญชวนลูกค้านะคะที่กำลังสนใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จะออกรถในช่วงสงกรานต์นะคะ
ค่ะ
หรือว่าจะใช้ในช่วงหลังจากสงกรานต์ไปหรือเป็นเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อยากให้มอง RegentHome Car เป็นที่แรกนะคะ เพราะว่าของเรามีอะไรบ้าง
ค่ะ ก็มีในส่วนของ Warranty เกียร์และเครื่องยนต์นะคะ ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะคะ มีตรวจ Inspection ให้กับคุณลูกค้าด้วยค่ะ
เราคัดสรรสภาพรถทุกคันนะคะลูกค้ามีอยู่คนหนึ่งพี่ปุ้ยแพทบอกว่ารถเนี่ยแพทคัดมาเขาบอกคัดเหรอเขาบอกคัดค่ะเขาบอกไม่น่าเชื่อ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเขามองว่ารถมือสองทั่วๆไปเนี่ยจะไม่คัดใครเอามาขายแบบไหนก็คือเราจะต้องขายแบบนั้นแต่ที่นี่ไม่ใช่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราจะคัดสภาพทุกคันเขาบอกว่าเยี่ยมมากเพราะว่าเขาเคยไปเจอที่หนึ่งมาแล้วแบบ
ค่ะ อือฮึ
คือเหมือนซื้อมาไงก็ขายไปอย่างนั้นแต่เราอ่ะไม่ใช่เพราะว่าเราอยากเรามองลูกค้าเป็นครอบครัวเพราะว่าเพราะอย่างนี้ไงเราถึงขายดีใช่ไหมพี่ปุ้ย
ค่ะ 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 คือ Regent Home Car นะคะ
มีลูกค้า บอกต่อ
ก็คืออย่างที่บอกนะคะ ก็อย่างที่น้องแพทพูดไปแล้วเบื้องต้นนะคะ เราดูแลรถเหมือนรถครอบครัว และที่สำคัญนะคะ คือไม่ใช่แค่เสียงของพวกเราอย่างเดียวนะคะ เป็นเสียงตอบรับจากคุณลูกค้านะคะที่เคยมาซื้อรถแล้วก็ใช้บริการที่นี่นะคะ
ถูกต้องค่ะ แนะนำบอกต่อนะคะแบทมีลูกค้านะคะหนึ่งท่านนะคะ
ใช่ค่ะ
สามารถบอกต่อญาติพี่น้องถึงเจ็ดคนเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะแนะนำกันต่อต่อมาอีกเรื่อยๆนะคะ คนเดียวนะคะพ่วงต่อไปถึงเจ็ดนะคะเขาออกรถที่เรานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ในครอบครัวเขาถึงเจ็ดคันเลยทีเดียว
ค่ะ
ก็สำหรับใครนะคะที่กำลังลังเล อยากได้รถมือสองดีๆสักคันก็
ค่ะ
ฝาก Regent Home Car ไว้ด้วยนะคะ
และที่สำคัญนะคะ สิ่งที่ลูกค้านะคะประทับใจมากๆนะคะ สดๆร้อนๆเลยนะคะ ล่าสุดไปส่งรถนะคะ เอ็ม จี นะคะ ถึงที่จังหวัดชัยภูมิเลยนะคะ ขอบคุณสำหรับของฝากของคุณลูกค้าด้วยที่ฝากไว้ให้กับทางทีมงานของเรานะคะ
นี่
ฝากถึงคุณลูกค้าด้วย คุณลูกค้าชื่ออะไรนะ เดี๋ยวให้ไปแอบดูกันในเพจแล้วกันนะคะ
<laughs>
ต้องขอบคุณด้วยนะคะสำหรับการรีวิวนะคะ
ใช่ค่ะ
กับที่ได้ลูกค้าบอกว่าภาพตรงปกเลยนะคะคือลูกค้านะคะคือไม่เคยเห็นรถมาก่อนเลยนะคะ
ถูกต้อง
เห็นรถจากภาพที่เราส่งไปให้นะคะ แล้วก็ไปถึงจริงๆ แล้ววันที่ลูกค้ารับรถประทับใจมากๆ ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ฝากดูรีวิวนะคะ ใครเจอแพทกับพี่ปุ้ยที่เอ่อ
ค่ะ
YouTube นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสนใจก็ติดต่อตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนะคะน้องแอดมินพร้อมตอบค่ะ
ค่ะ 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 ก็ฝากกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็ทุกๆช่องทางการสื่อสารของ Regent Home Car ด้วยนะคะ
โอเคสำหรับวันนี้แพทกับพี่ปุ้ยต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ